أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในรายการตัฟซีร อิบนิกะษีร นะครับพี่น้องครับ การศึกษาอัลกุรอาน นะครับ การศึกษาอัลกุรอานย้ำกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าถ้าเราอ่านเฉยๆไม่เข้าใจอะไรเลยเราได้ละอักษรละ10 10 10 10ว่าไปเรื่อย นะครับอักษรละ10ความดีนะ และพี่น้องอย่าคิดว่ามันน้อยนะ10ความดีเนี่ย นะครับถ้าไปถึงวันกิยามะห์ พี่น้อง จะไปขอใครเขาไม่มีใครให้นะ10ความดีนี่แหละอ่านอักษรตัวเดียวอาลิฟตัวเดียวอาลิฟลามีมที่นบีบอกว่า30ความดีเนี่ย เราจะไปขอจากใครสักคนหนึ่งในวันกิยามะห์ไม่มีใครให้มีสตางค์เท่าไหร่ก็ไปซื้อไม่ได้ณวันนั้น นะครับแต่ถ้าเราอ่านไปแล้วก็เข้าใจด้วยว่าอัลลอฮ์ว่าอะไรกับเรา นะครับเรามีความรู้ความเข้าใจแล้วเราก็นำมาปฏิบัติ นอกจากปฏิบัติเองแล้วเราก็อะไรเอามาสอนต่อ ไปบอกต่อคนอื่นว่าคำนี้มันแปลว่าอย่างนี้นะอธิบายว่าอย่างนี้นะ หรือเอาไปเล่าให้ลูกให้หลานฟัง เกี่ยวกับเรื่องบันิอิสรออีลที่เราเรียนอยู่นี่ นะเราไปเล่าต่อบอกว่านี่คืออุทาหรณ์นี่คือข้อเตือนใจที่ว่าอะไรเวลาอัลลอฮ์ใช้อะไรเนี่ยให้เรารีบทำ อย่าบ่ายเบี่ยง อย่าตั้งแง่ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ก่อนหรือต้องมีรายละเอียดเท่านั้นเท่านี้ก่อนเราถึงจะทำสุดท้ายแล้ว จากวัวที่อะไรวัวที่ไม่มีราคาอะไรเลยตัวไหนก็ได้ใครมีวัวก็เอามาเชือดแล้วกัน นะแล้วก็เอาไปตีที่คนตาย คนตายก็จะฟื้นคืนชีพมาแล้วก็มาบอกได้ว่าใครเป็นฆาตกร เปล่า ถามบ่ายเบี่ยงบ่ายเบี่ยงไปบ่ายเบี่ยงมาซึ่งท่านอิบนุอับบาสก็อธิบายว่าอะไรไอ้ที่การที่พวกเขาต้องการรายละเอียดเนี่ยจริงๆแล้วที่ถามเนี่ยไม่ได้ต้องการจะทำ แต่ต้องการอะไรจะไม่ทำ นะถามไปยังถามถ่วงเวลาไปเรื่อยๆยังไงล่ะมันยังไงล่ะเหมือนเราใช้เด็กสักคนหนึ่งนะครับให้ไปซื้อของหรือให้ไปหาอะไรสักอย่างพยายามบอกตัวเองไม่รู้จักนะมันเป็นยังไงมันต้องอย่างนั้นไหมถ้าต้นตรงนั้นจะได้ไหมเป็นอย่างนี้จะได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับไอ้ที่ถามเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรไม่ใช่ว่าเพื่อจะไปหาหรอกนะ ที่ถามเนี่ยเพื่อที่จะไม่ไป นะสุดท้ายแล้วโอ้ไม่รู้จักมันไม่รู้ทำไงนะเด็กสมัยนี้บางคนเนี่ยต้นโหระพาไอ้ใบกะเพรากับใบโหระพาเนี่ย ใช้ให้ไปเด็ดใบโหระพาเด็ดใบกะเพราเนี่ยไปเก็บมาหน่อยที่จะทำกับข้าวอ้างว่าอะไรไม่รู้จัก นี่ไงนะคล้ายๆกับบันิอิสรออีลไหม นะครับแต่บันิอิสรออีลเนี่ยท่านอิบนุอับบาสบอกว่าพวกนี้เจตนาเลย นะครับที่ถามนบีมูซาไปเนี่ยเพื่อที่จะตะกับบตต่อนบีมูซา นะครับเฮ้ยไปถามมาให้ดีก่อนนะเหมือนกับมีคนมาบอกอะไรอะไรเอ้ยไปถามมาให้ดีก่อนกลับไปถามใหม่สิเขาว่าอย่างนั้นจริงไหม นะประมาณนั้นพี่น้อง มาดูต่อไป นะครับ แล้วก็มีอีกคำอธิบายหนึ่งนะครับจากท่านมุฮัมมัดบินกะ นะครับบอกว่า ฟาซาบาฮูฮาวามา กาดูยัฟอาลูลิกัสรอติซามานิฮา นะครับที่บอกว่าอะไรพวกเขาเกือบจะไม่ได้ทำแล้วเนี่ยอุลามะท่านนี้บอกว่าอะไรเพราะว่าอะไรราคามันแพงมาก เพราะว่าราคาวัวตัวเนี้ยมันแพง นะครับแล้วท่านอิบนุกะซีรก็เอามาวิจารณ์บอกว่าการอธิบายว่าพวกบันิอิสรออีลเกือบจะไม่ได้ทำเพราะราคามันแพงอ่ะจริงๆแล้วมันไม่ถูกต้องเพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้รายงานที่บอกว่าเพราะว่าราคามันแพงขึ้นเนี่ยมันไม่มี จากตัวบทที่น่าเชื่อถือได้ นะครับแต่มันคืออะไรเป็นเรื่องเล่าที่เล่ากันต่อๆมา ในหมู่บันิอิสรออีลเท่านั้นเอง นะครับท่านอิบนุกะซีรก็เลยบอกว่าอย่างนี้ไม่น่าจะเอามาอธิบาย นะครับอธิบายอย่างนี้ไม่น่าเชื่อถือนี่ไงอุลามะไม่ได้ปล่อยให้พี่น้องคิดเอาเองนะ เขาบอกด้วยว่าคำอธิบายอย่างนี้ ว่าทำไมบันิอิสรออีลเกือบจะไม่ได้เชือดเพราะว่าราคามันแพงแค่นั้นเอง ถ้าเราฟังแบบคนไม่มีความรู้อย่างพวกเราเนี่ยเราก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรก็อธิบายไปยังไง นะแต่ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรบอกว่าไม่ได้นะ ไอ้ที่บอกว่าราคาแพงเนี่ยมันก็คือไอ้เรื่องเล่าทั้งหมด5-6 เรื่องที่พี่น้องติดตามมาเนี่ยมันคือเรื่องเล่าจากบันิอิสรออีลทั้งนั้นเลยซึ่ง ก็บอกแล้วนะครับว่าอะไรว่าอย่าเชื่อแล้วก็อย่าปฏิเสธฟังเอาไว้เฉยๆอย่าเอามาอธิบายเพิ่ม นะครับ เสร็จแล้วท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรก็บอกมันไม่น่าจะถูกต้อง นะครับเพราะว่าอะไรมีเรื่องเล่าเรื่องอื่นอีกที่มันไปแย้งกันไง นะครับ นะมีเรื่องเล่าเรื่องอื่นอีกและท่านอบูลอาลียะก็บอกว่าอะไรพวกเขานั้นนะครับ มีรายงานว่าพวกเขาเนี่ยซื้อวัวตัวเนี้ยมาด้วยราคาที่แพงมาก แต่ในการรายงานเนี่ยมันก็มีการขัดแย้งกันอยู่ นะครับ ส่วนอีกคำอธิบายหนึ่งของท่านอิบนุญะรีรบอกว่าวะกอลอัลอาคอรูนมีคนอื่นบอกว่าลัมยากาดูอัยยัฟอาลูซาลิกะคอฟันมินัลฟะดีฮะ ที่บอกว่ามากาดูยัฟอาลูนพวกเขาเกือบจะไม่ได้ทำแล้วเนี่ย ที่เขาจะเกือบจะไม่ได้ทำเนี่ยเพราะว่าอะไรเขารู้ว่ามันจะเป็นเรื่องอื้อฉาวเกิดขึ้นก็เพราะเรื่องอื้อฉาวอะก็หลาน ฆ่าลุงตัวเองเพื่อที่จะเอามรดก นะครับแล้วก็วางแผนไม่ได้ว่าแค่จะเอามรดกเท่านั้นจะเอาอะไร จะเอาลูกของลุงมาเป็นภรรยาด้วย นะครับจะไปยึดค่าสินไหมทดแทนที่เป็นธรรมเนียมของชาวอิสราเอลที่เขาจ่ายค่าสินไหมกันถ้ามีใครโดนฆ่าตายนะครับอีกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหรือไปอยู่ในที่ที่รับผิดชอบของใครฝ่ายนั้นจะต้องจ่ายด้วย นี่ไง บันิอิสราเอลไม่อยากจะเชือดวัว ไม่อยากจะรู้ความจริงว่าใครเป็นคนฆ่า คนคนนี้เพราะว่าอะไรกลัวเรื่องอื้อฉาวกลัวจะเสียหน้านี่คือคำอธิบาย นะครับที่ว่าอะไรพวกเขาเกือบจะไม่ได้ทำแล้ว นะครับ เสร็จแล้ว นะครับเสร็จแล้วไอ้ท่านอิบนุญะรีรก็เลือกเอาคำอธิบายที่น่าจะมีน้ำหนักน่าจะมีความถูกต้องที่สุดบอกว่าอะไร ฟีซาลิกะอันนะฮุมลามยากาดูยัฟอาลูซาลิกะลิกอลาอิซามานิฮาวะลิลฟะดีฮะติวะฟีฮาซานะซร นะเสร็จแล้ว ท่านไอ้อิบนุญะรีรบอกว่าเอามาสองอย่างเลยเนี่ย นะท่านอิบนุกะซีรก็ยังวิจารณ์อีกบอกว่าอะไร อย่างนี้ก็อะไรก็ยังเป็นที่น่าสังเกตอีก นะครับก็คืออะไรมันไม่น่าจะถูกต้อง นะเสร็จแล้วท่านก็ สรุปบัลอัสซอวาบ เรื่องที่น่าจะถูกต้องจริงๆวัลลอฮุอาลัมท่านก็เผื่อไว้นะครับบอกว่าอัลลอฮ์ เท่านั้นแหละที่จะรู้ถึงไอ้ความถูกต้องที่สุด ท่านก็เผื่อไว้แล้วบอกว่าอะไร ที่น่าจะถูกที่สุดก็คือไอ้สายรายงานที่จะมาจากท่านดอฮักอันอิบนุอับบาสนะครับ ที่บอกว่าอะไรพวกนี้ที่ไม่ยอมปฏิบัติเนี่ยที่บอกว่ามากาดูยัฟอาลูนพวกเขาเกือบจะไม่ได้ทำแล้วเนี่ยอันเนื่องมาจากความตะกับบรของพวกเขานั่นเอง นะครับเสร็จแล้ว จบเรื่องคำอธิบายว่ามากาดูยัฟอาลูนแต่ท่านอิบนุกะซีรก็เอามัสอะละหรือประเด็นเรื่องฟิก เข้ามา สอดแทรกเอาไว้ด้วยมัสอะละ นะครับเขาบอกว่า อุสตุดิลละบิฮาซิฮิลอายะติ ฟีฮัสลิซิฟาติฮาซิฮิลบะกเราะห์ นะครับนะอายะเนี่ยอายะที่อัลลอฮ์ทรงบอกลักษณะของวัววัวมันต้องสีนี้นะ อายุเท่านี้นะ สภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะสีไม่มีแต้มคือการบอกลักษณะต่างๆเนี่ยไม่เคยทำงานหนักไม่เคยใช้วิทน้ำอะไรเนี่ยเขาบอกการบอกลักษณะของวัวได้อย่างนี้ในอัลกุรอานถือว่าเป็นหลักฐาน อนุญาตให้เรานั้น ซื้อวัวโดยไม่เห็นวัวได้หรือเขาเรียกว่าอะไรสลัม นะอัสสลัมแปลว่าอะไรเราซื้อของเนี่ยปกติของโดยทั่วไปเนี่ยนะอ้าวอยากจะซื้ออะไรจะซื้อหมวกกระเปียะสักใบหนึ่ง นะ หมวกลายนี้นะ ผ้าเป็นอย่างนี้นะหรือใช้ถักอย่างนี้นะ ทรงนี้นะอ้าวบอกลักษณะเขาไป เขาก็บอกว่าอ้าวของมี นะครับเราก็บอกว่าอะไรอ้าวเราจ่ายตังก่อนเลยเดี๋ยวของได้เมื่อไหร่เอามาให้แล้วกันอย่างนี้เรียกว่าสลัมจ่ายตังก่อนจ่ายราคาของก่อนของยังไม่ได้ ยังไม่เห็นด้วย แต่บอกลักษณะนะคนขายมาบอกลักษณะให้เรารู้นะครับเหมือนกันท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรก็บอกว่าอายะที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ที่บอกอะไรบอกลักษณะของวัวเนี่ยแสดงว่าวัวเนี่ยอนุญาตให้ซื้อในลักษณะสลัมได้ก็คืออะไรจ่ายค่าวัวไปก่อนเลย นะครับเหมือนกับอะไรเหมือนกับตอนที่เราจะเชือดกุรบานกัน นะตอนที่เราจะเชือดกุรบานกันโดยเฉพาะคนในกรุงเทพ นะครับไม่ค่อยมีเวลาออกไปดูวัวเอง ไม่มีเวลาจะต้องนั่งรถไปต่างจังหวัดไปเลือกวัวไปที่คอกวัวอะไร เขาก็อะไรคนขายก็ไปคุยมานะครับคนขายบอกว่าวัวฉันเนี่ยมีนะโทรไปถาม นะครับโทรถามก็ได้หรือยังไงก็ได้ติดต่อกันให้รู้เรื่องนะสมัยนี้ง่ายพี่น้องถ่ายรูปส่งมาให้ดูยังได้เลยวัวตัวเนี้ยเอาไหมหนักประมาณกี่โลบอกลักษณะได้นี่แหละท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรบอกว่า อนุญาตให้ซื้อขายวัวโดยที่อะไร โดยการใช้การบอกลักษณะแทนแล้วก็จ่ายค่าวัวไปเลยจบ นะวัวขนาด300โลขึ้น นะครับ สภาพแข็งแรงอายุได้ใช้เชือดกุรบานได้เอาจบเราเข้าใจเอาง่ายๆเท่านี้เราก็ถือใช้ได้แล้วเพราะวัวทำกุรบานได้มันจะต้องอะไรไม่ขาเป๋ ไม่ป่วย ขาไม่เดี้ยงหูไม่แหว่งอะไรพวกนั้นนะครับอันนี้คือการบอกลักษณะแล้วก็นั่นแหละท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรก็บอกว่า อายะที่เราเรียนกันอยู่นี่แหละ ใช้เป็นหลักฐาน ในการบอกลักษณะวัวได้ นะครับถือว่าอะไรการบอกลักษณะนี้ทำให้การขายล่วงหน้าเนี่ยถือว่าเป็นการที่ ทำได้ในการขายสัตว์เป็นๆนะครับแล้วก็เป็นมัซฮับของท่านอิหม่ามมาลิกอิหม่ามอัลซาอีอิหม่ามไลแล้วก็รวมทั้งอิหม่ามอัชชาฟิอีนะที่คนบ้านเรายึดถือกันเป็นส่วนใหญ่ด้วยรวมอิหม่ามอะห์มัดยุมฮูดอุลามะนะครับอุลามะส่วนใหญ่ก็ถือว่าอะไรได้ทั้งหมดทั้งจากคนรุ่นแรกคนรุ่นหลัง นะครับแล้วก็ได้โดยใช้หลักฐานเอามาเสริมอีกนะจากท่าน จากหะดีษซอฮีฮ์นะครับบันทึกอยู่ในซอฮีฮ์ให้นี่คือรายงานโดยท่านอิหม่ามอัลบุคอรีและมุสลิมนะครับ บอกว่าอะไร นะพี่น้องมาดูนะเขาเอาหลักฐานมาใช้เรื่องฟิกนะนบีบอกว่าอะไรอันนี้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลา ลาตันอิต อัลมารอะตุลมารอะตะลิซาวจิฮากะอันนะฮูยันซุรุอิลัยฮา นะครับบอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะต้องไม่เอาลักษณะของผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนี่ยมาบอกให้สามีตัวเองรู้ ลักษณะที่ว่านี่ไงเป็นเรื่องต้องห้ามนะเราจะเอาเรื่องเพื่อนเราคนที่เรารู้จักโอ้ยคนนั้น มันอะไรมันอ้วนนะหน้าอกมันเท่านั้นเอวเท่านี้สะโพกเท่านั้นขายาวเท่านี้ผิวสีอะไรเนียนขนาดไหนเอามาเล่าให้สามีตัวเองฟัง นี่เหมือนกับเรื่องในครอบครัวเลยนะแต่อะไรภรรยาเนี่ยไปเอาเรื่องของผู้หญิงคนอื่นมาเล่าให้สามีตัวเองฟังแค่นั้นแหละนบีบอกว่าอย่าทำนะเป็นเรื่องฮารามเรื่องต้องห้าม นะมาเล่าจนกระทั่งอะไรเหมือนกับว่าสามีเนี่ยเห็นผู้หญิงคนนั้นอยู่ต่อหน้าเลย ถือว่าไม่ได้ อุลามะใช้คำห้ามตรงนี้แหละคือการให้ลักษณะ บอกลักษณะ ของคนคนหนึ่งผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งเอาไปบอกใครไปบอกคนที่ไม่ใช่มะฮรอมกับผู้หญิงคนนั้นน่ะให้รู้ว่า คนนี้หน้าตาเป็นยังไงสัดส่วนเป็นยังไงตัวเล็กตัวใหญ่ตัวอ้วนตัวผอมขนาดไหนเล่าให้ฟังหมด นะถึงแม้ว่าจะเป็นภรรยามาเล่าให้สามีฟังก็ไม่ได้ นะ แล้วอุลามะของเราเนี่ยบอกว่าอะไรหะดีษนี่แหละเป็นหลักฐานบอกว่าอะไรคือการให้ลักษณะการบอกเล่าลักษณะอย่างเนี้ยมันสามารถทำได้ แล้วมันก็เหมือนกับการยืนมองอยู่ข้างหน้าเลยเพราะฉะนั้นการที่เราจะขายวัวหรือขายแพะขายแกะขายควายขายอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราบอกลักษณะได้จนได้เหมือนกับการที่ไอ้คนซื้อเนี่ยจินตนาการเห็นเลยว่าวัวมันเป็นอย่างนี้นะแพะมันใหญ่ขนาดนี้นะโตขนาดนี้สูงขนาดนี้นะถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะก็ถือว่าอะไรขายได้ทั้งหมดเลยถือว่าการขายนั้นซอถูกต้องนี่ก็คืออะไรสิ่งที่อิหม่ามอิบนุกะซีรเอามาสอดแทรกไว้ในตัฟซีรของท่าน นี่แสดงความถึงความมีความรู้นะครับความรอบรู้ทางด้านวิชาการไม่ได้รู้แต่เรื่องตัฟซีรเรื่องฟิกก็รู้ด้วยนะครับเวลาของเราในวันนี้จบหมดลงแล้วโดยเวลาเพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.